We need to locate the hostage. We have been
I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้ไม่ได้มาอยู่กับรายการ KateRPG Channel KateRPG นะครับวันนี้มาอยู่กับผม KateRPG เดี๋ยวผมไม่อยู่บ้านนะก็เลยมา สองสามวันอ่ะคงไม่ได้อัพคลิปไม่ได้อะไรก็เลยได้มาถ่ายไว้นะนิดหน่อยแล้วกัน
Need a twenty on the hostage.
ถือว่า ได้เล่นกันนิดหน่อยไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะกระตุกมันจะแหลกอะไรไหมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอามีเดบูอามีเดบ้าอามีเดบูอามีเดบ้าเกิน นะมันก็ เล่นกับบอท สัตว์เอ้ย ดีที่ไหน
Hostage located. Secure the hostage.
อามีเดอะบู อามีเดอะบ้า นะ ไม่อยากเสี่ยงอ่ะ ไป ปืนพกก็ปืนพก เดี๋ยวก็รู้สึก
Hostage secured. Extract the hostage. Hostiles approaching. The hostage secure.
สูงไป ชิวๆชิวๆ
Lost the hostage. Secure the hostage.
Hostage secured. Move to the extraction point. Set the hostage free. Need to re-secure the hostage.
โอ้โห
Hostage extracted.
สุดยอดจริงๆนะครับ ผู้ชายคนนี้ นี่เล่นกับบอทนะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เอาไว้ผมกลับมาเดี๋ยวผมมากลับมา stream เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า